สวัสดีค่ะ พบกับแนนซี่บอยรถบ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะฤกษ์งามยามดีนะคะ 9 เดือน 9 นะคะ วันนี้ค่ะพี่ไก่นะคะของหนูนะคะมารับรถนะคะพี่ไก่ วันนี้เป็นยาริสสีแดงบอกได้เลยว่า ถ้าไม่แดงไม่มีแรงเหยียบคันเร่งเลยสำหรับพี่ไก่นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ไก่มากๆ ที่มั่นใจในสินค้าของบอยรถบ้านนะคะ
ค่ะ
เลือกรับรถยาริสคันนี้นะคะ นั้นขอสอบถามความประทับใจของพี่ไก่นิดนึงว่าดูรถมาจากช่องทางไหนนะคะ แล้วก็ประทับใจในการบริการของบอยรถบ้านเราไหมค่ะ
อ๋อก็คือเข้าไปเป็นในเพจของที่ว่าน้องแนนอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือประทับใจค่ะ
ค่ะ
คือประทับใจตัวน้องแนนเลยคือแบบบริการดีโทรเมื่อไหร่ก็ติดต่อได้ง่ายอะค่ะคือแชทไปก็คือตอบเลยอะไรเงี้ยค่ะไม่ต้องปล่อยให้รอนาน
ค่ะ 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 คันนี้ก็ทำเรื่องไม่นานเนอะพี่ไก่เนาะประมาณ
ค่ะ
3-4 วันเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็เลิกดีวันที่ 9 ก็มารับรถนะคะ
ค่ะ
เอกสารไม่ยุ่งยากอย่างที่แนนบอกใช่ไหมคะ
ไม่ยุ่งยากค่ะ
ค่ะ
คือประทับใจคือเซลล์น้องแนนนะคะคือแบบบริการดีอันนี้จากใจจริงๆเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือแบบเคยเจอที่อื่นแล้วแบบไม่ค่อยตามลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบก็ไม่เอา
ค่ะ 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 ยินดีมากๆ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณมากๆพี่ไก่ค่ะ
ค่ะ <chuckles>
ขอบคุณที่มั่นใจในตัวหนูนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่มั่นใจในสินค้าของบอยรถบ้านนะคะ
ค่ะ
วันนี้พี่ไก่รับรถนะคะแนนบอกเลยว่า รับรถใช้เงินออกรถแค่ 6,000 ใช่ไหมคะพี่ไก่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
รับรถนะคะ ใช้เงินแค่ 6,000 นะคะ แล้วก็มีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ แถมวันนี้นะคะแนนยังจัดโปรให้พี่ไก่ รับตู้เย็นกลับบ้านไปด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสิ้นเดือนของเรานะคะ มาจับแจกทองอีกด้วย ขอให้พี่ไก่ของเราได้เป็นผู้โชคดีรับทองไปนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจรถมือสองบอยรถบ้านนะคะ ขอคำแนะนำที่แนนออกรถไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ถ้าได้รับคำแนะนำดีๆ แล้วก็การบริการดีๆค่ะ ฝากแนนซี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าทุกท่านด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ